มาดูซิว่ามันคืออะไรกันแน่ ธรรมะคือความจริงนะ ที่มันกำลังเกิดขึ้นปรากฏต่อ ต่อจิตของเรา คือความจริงนะ กำลังเกิดขึ้น ปรากฏอยู่ที่จิตของเรา ถึงมันจะเป็นความจริงถ้ามันไม่ปรากฏอยู่ที่จิตขณะนั้นน่ะก็ไม่ใช่อีก นะเพราะว่ามันเป็นผล ผลต่อเรานะ แล้วธรรมะมัน มันมีอะไรบ้างอะทีนี้ ที่เป็นความจริงนั้นมีอะไรบ้าง มันก็มีจิตนะ มีเจตสิก มีรูปมีนิพพานเนี่ย สี่ปรมัตถ์เนี่ย ที่มันกำลังเกิดขึ้นกับจิตเรา เราทันตรงนั้นน่ะเราจะได้รู้ว่านี่คือธรรมะ แต่ถ้ามันไม่ใช่มันก็คือ เป็นทั่วไป แม่น้ำภูเขาสายลมแสงแดดท้องฟ้าอากาศ เป็นทั่วไปที่ นะบางคนก็ให้นิยามว่าธรรมะคือธรรมชาติอะไรพวกนี้ จริงๆแล้วมันเป็นธรรมชาติของจิตเจตสิกรูปนิพพาน เป็นสิบ นะต้องเกี่ยวกับเราเกี่ยวกับจิตเจตสิกรูปนิพพานเพราะว่า สามสี่ปรมัตถ์เนี้ยมันทำให้เราเนี่ยอยู่ดีมีสุขหรือมีทุกข์ เพราะนั้นเราจะต้องมาเรียนรู้ในสี่อย่างนี้ เมื่อมันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะมี ตัวรูปมารองรับนะจิตเกิดขึ้น มีรูปมารองรับมีรูปเป็นอารมณ์มีรูปเป็นทวารของวิถี ที่จะไป นะ พอสิ้นสุดของทางทวารหนึ่งวิถีหนึ่ง นะมันก็จะ หมุนวน เรียกว่าเป็นวัฏฏะ วัฏฏะการเกิด การเกิดการดับของจิต หรือเป็นวัฏฏะเวียนว่ายตายเกิดของจิต แล้วก็ไปนำไปสู่การเวียนว่ายตายเกิดของอัตภาพร่างกาย